สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับขนมปังไส้กรอกนะคะเป็นเนยกระเทียมนะคะแล้วก็ไส้กรอกนะคะนุ่มมากๆค่ะแล้วก็ทำไม่ยากนะคะสูตรนี้นวดมือค่ะวิธีทำไม่ยากเลยค่ะนวดมือด้วยนะคะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะอ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยค่ะ ใส่นมนะคะลงในอ่างผสมค่ะ ตามด้วยน้ำค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ เกลือค่ะ ผสมให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะ เมื่อเกลือและน้ำตาลทรายละลายดีแล้วนะคะใส่ยีสต์ค่ะ ผสมให้ยีสต์กระจายตัว จากนั้นนะคะแป้งทำขนมปังค่ะ ผสมหรือนวดนะคะให้หมดผงแป้งนะคะแป้งแฉะเล็กน้อยแต่ไม่เยอะนะคะนวดมือได้นะคะนวดด้วยเครื่องนวดแป้งได้นะคะเครื่องทำขนมปังนวดได้นะคะใช้มือนวดค่ะ เมื่อรวมตัวกันเป็นก้อนดีแล้วนะคะจะใส่เนยนะคะ สำหรับใครที่นวดเครื่องนะคะก็นวดจนฟิล์มเลยนะคะใครที่นวดมือ นวดจนเนียนนะคะหรือถ้าฟิล์มได้ก็นวดจนฟิล์มเลย แต่อย่างน้อยแป้งจะต้องเนียนดีนะคะนุ่มแล้วก็ยืดหยุ่นนะคะ ใช้วิธีนวดสลับฟาดนะคะก็จะขึ้นฟิล์มไวแล้วก็เนียนไวนะคะ หลังจากใส่เนยไปแล้วนะคะแป้งจะแฉะขึ้นเล็กน้อยนะคะเป็นเรื่องปกตินะคะอย่าเพิ่งเติมแป้งนะคะนวดสักพักให้เนยเนี่ยซึมเข้าไปในแป้งก่อนนะคะแล้ว ค่อย ดูนะคะว่าถ้ายังแฉะอยู่ก็ค่อยๆเติมแป้งเอานะคะ นวดไปนะคะสักพักหนึ่งประมาณ20นาทีอันนี้แล้วแต่แรงนะคะแรงดีอาจจะน้อยกว่า20นาทีนะคะแรงน้อยก็ 20-25 นาทีนะคะดูให้เนียนแล้วก็ยืดหยุ่นดีนะคะก็ประมาณนี้ไม่ได้แบบฟิล์มอะไรมากนะคะก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะคะโดเนียน ใช้ได้ แล้วก็ล่อนออกจากโถ ดี นะคะเดี๋ยวเราจะรวบโดให้เป็นก้อนนะคะเราก็จะพักแป้งนะคะใส่น้ำมันนะคะลงในอ่างผสมเล็กน้อยนะคะกันโดติดอ่างนะคะแล้วก็ลูบให้ทั่วๆนะคะกันโดแห้ง ระยะเวลาพักแป้งเนี่ยขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะอยู่ที่ประมาณ1ชั่วโมงอากาศร้อนอาจจะใช้เวลาไม่ถึง1ชั่วโมงนะคะอากาศเย็นอาจจะใช้เวลามากกว่า1ชั่วโมงนะคะดูให้แป้งพองเป็นเท่าตัวนะคะพักแป้งค่ะ ตอนนี้แป้งก็ขึ้นเท่าตัวแล้วนะคะ พักครบเวลาแล้ว เอาแป้งออกจากโถนะคะ เราจะแบ่งก้อนละ 12 กรัมนะคะ 40 ก้อนนะคะจำนวน 40 ก้อน ก้อนละ 12 กรัม วันนี้จะขึ้นรูปในกระทงแบบนี้นะคะ กระทง 10 เซนนะคะ 1 กระทงเนี่ยเราจะใส่ 5 ก้อนนะคะ ชั่งแป้งแบ่งเลยค่ะ ประมาณ 12 กรัม 40 ก้อนนะคะ เมื่อแบ่งแป้งเสร็จแล้วนะคะนำมาคลึงกลมค่ะ คลึงกลมให้เนียนดีนะคะ ดึงให้ตึง ที่เหลือก็ปิดผ้า เอาไว้นะคะ แป้งจะได้ไม่แห้งนะคะ คลึงกลม แบบนี้นะคะ แล้ววาง เรียงลงไปนะคะ กระทงละ 5 ชิ้นนะคะ จะได้แบบนี้นะคะ 5 ชิ้นนะคะ ตรงกลางนะเราจะใส่ไส้กรอกค็อกเทลแบบนี้นะคะ ผ่าสี่ก็จะได้แบบนี้นะคะ ตัด หัวท้ายนะคะ เขาจะได้ตั้งได้นะคะ นะผ่าสีแล้ววางลงไปแบบนี้ค่ะ ตอนนี้นะคะก็ขึ้นรูปเสร็จหมดแล้วนะคะ ทั้ง 8 กระทงนะคะ จากนั้นนะคะพักแป้งนะคะ รอบนี้พักแป้งประมาณ 40 นาทีนะคะ พักแป้งค่ะ ระหว่างที่เราพักแป้งนะคะ เราจะมาทำเนยกระเทียมนะคะ เนยจืดนะคะ เนยนิ่มค่ะ พักเอาไว้จนนิ่มเลยนะคะ ถ้าใครใช้เนยเค็มไม่ต้องเพิ่มเกลือนะคะ มันใช้เนยจืด เพราะฉะนั้นใส่เกลือลงไปด้วยค่ะ นะคะ บี้เนยกับเกลือให้เข้ากันนะคะ เขาจะได้ไม่เค็มเป็นหย่อมๆนะคะ ผสมให้เข้ากันดี จากนั้นนะคะ กระเทียมผงหรือกระเทียมสับค่ะ ต้นหอมซอยนะคะ ใครจะใช้ออริกาโนหรือพาสเล่ก็ได้นะคะ แต่เปิ้ลใช้ต้นหอมซอยนะคะ สีเขาจะสดสวยกว่า ผสมให้ทุกอย่างเข้ากันดีค่ะ เมื่อผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ ตักใส่ถุงบีบค่ะ เดี๋ยวเราจะบีบลงบนหน้าขนมปังนะคะ ตัดใส่ถุงบีบธรรมดานะคะ ตัดปลายให้เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้นะคะก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ใช้กรรไกรหรือมีดนะคะ ตัดค่ะให้เป็นรอย ถนัดใช้มีดก็ใช้มีด ใครถนัดใช้กรรไกรก็ใช้กรรไกรตัดได้นะคะไส้กรอกนะคะ เราสามารถเสียบชีสลงไปได้นะคะ ถ้าชอบเสียบชีสเล็กๆค่ะ ไม่ต้องชิ้นใหญ่แค่พอให้ไส้กรอกเนี่ยเขาบานออกตอนที่อบเท่านั้นเองนะคะ เราจะทาด้วยไข่1ฟองนะคะ ผสมนมเล็กน้อยค่ะ ตอนนี้นะคะให้วอร์มเตาอบเตรียมเอาไว้เลยนะคะ เดี๋ยวเราทำเสร็จแล้วจะได้พร้อมเข้าอบทันทีค่ะ ทาไข่ผสมนมนะคะ บางๆค่ะด้านบน เมื่อทาไข่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สุดท้ายนะคะ เราจะบีบเนยกระเทียมนะคะ ไปตรงที่เรา ทำรอยกรีดเอาไว้นะคะ เมื่อบีบเสร็จแล้วนะคะ จากนั้นนำเข้าอบได้เลยค่ะ สุกออกมาแล้วนะคะ สีสวยน่าทานมากๆ จากนั้นนะคะ ด้านบนเราจะทาด้วยเนยละลายนะคะ เปิ้ลใช้เนยกระเทียมที่เหลือนะคะ ไปละลาย ในไมโครเวฟนะคะ ทาบางๆด้านบนจะได้หอมเนยกระเทียม สีก็จะได้เงาสวยด้วยนะคะ จากนั้นนะคะทิ้ง ให้อุ่นๆนิดนึงนะคะ ก่อนจัดเสิร์ฟนะคะ ถ้าใครจะจัดเก็บก็ให้เย็นสนิทก่อนจัดเก็บนะคะ นี้นุ่มมากๆเลยนะคะ สวยนุ่มเบานะคะทำไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะ วันนี้เปิ้ลลาไปก่อน อ๋ออย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ